ความยากมันอยู่ตรงที่จะพัฒนา จิตผู้รู้ขึ้นมานี่แหละ ออกไปเห็นที่ต่างๆนะ เขาทำกรรมฐานรุ่นหลังๆ เขาไม่รู้จักจิตที่ตั้งมั่น หรือไม่รู้จักจิตที่เป็นผู้รู้ นั่งสมาธิเอาให้เคลิ้มเคลิ้มสงบสงบ หวังว่าจิตสงบแล้วจะเกิดปัญญา มันคนละเรื่องกันเลยนะ จิตสงบมันก็สงบไปสิมันก็ได้พักผ่อน จิตเดินปัญญา ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง มันเหมือนเราเรียนหนังสือนะ จิตที่ไปเรียนหนังสือสะสมความรู้มันก็อย่างหนึ่งนะ จิตที่ขี้เกียจนอนทั้งวันทั้งคืนก็เป็นอีกแบบหนึ่ง งั้นเวลา อยากเรียนหนังสือเก่งก็ไปนอนเคลิ้มเคลิ้มไปเรื่อยๆมันจะเก่งเข้าไปได้ไง ทำนองเดียวกันอยากมีปัญญา แต่ไปนั่งสมาธิให้จิตมันเคลิ้มลืมเนื้อลืมตัว มันจะไปเจริญได้ยังไง คนละเรื่องกัน จิตสงบดีไหม ก็ดีกว่าจิตฟุ้งซ่าน แต่ปัญหาคือจิตที่สงบนะส่วนใหญ่โมหะแทรกซึมไปเลยนะไม่รู้สภาวะ โมหะเป็นกิเลสที่มีโทษร้ายแรงที่สุดนะ เพราะงั้นในการที่บางคนไปนั่งสมาธิแล้วก็สงบเคลิ้มลืมเนื้อลืมตัว แล้วว่าดีเหลือเกินสบายเหลือเกิน ตรงนั้นจิตมีโมหะ ไอ้ตรงที่รู้สึกสบายนะจิตมีราคะ เพราะฉะนั้นจิตเต็มไปด้วยกิเลส ยิ่งนั่งนานนะกิเลสก็ยิ่งเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆเพราะชำนาญ นั่งสมาธิปุ๊บก็หมดความรู้สึกไปเลยอย่างเงี้ย แบบนี้มันภาวนาต่อขึ้นเจริญปัญญาไม่ได้จริงหรอก เพราะจิตมันขี้เกียจ